สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มาตามติดลาวพัฒนา เป็นจังไดกันบ่น้อพี่น้องโชคหมานบ่น้อ สำหรับอาจารย์ปากเซ ให้45นะ เข้าตัวกลับนะพี่น้องนะ มาตามติดกันต่อพี่น้อง ลาวพัฒนาอาจารย์ปากเซ ศุกร์ 21 มิถุนา 2567 ลาวพัฒนา อาจารย์ปากเซ อาจารย์ปากเซ 3 กับ 6 สำหรับวันศุกร์ที่ 21 มิถุนายน 2567 ลาวพัฒนาอาจารย์ปากเซ บนล่างวิ่งรูด 3 กับ 6 พี่น้อง ไม่มีตัวเด่นไม่มีตัวรอง 32 34 36 65 67 69 พี่น้อง ชอบก็จัด ขอบบุญขอบคุณอาจารย์ปากเซ่ที่ส่งแนวทางมา ให้ พี่น้องทางช่องก้อนคำพารวย ได้พิจารณาซ่อมเบิงพี่น้อง เป็นจังใด เป็นตาก็จังค่อยสื่อพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เด้ออาจารย์เด้อ เอาสำหรับพี่น้องเข้ามาใหม่ ก็อย่าลืมกดติดตาม ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ เฮงๆปังๆเด้อพี่น้องเอ้ย ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยสู่ผู้สู่คน ผมฝากกดติดตามให้หน่อยด้วยครับเด้อก้อนคำพารวย ขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้แหละพี่น้อง ไปพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม